เจนี่ ทริปศักดิ์สิทธิ์นครวัดกัมพูชาแต่ละช็อตงดงามดูมีมนต์ขลัง เจนี่เทียนโพสุวรรณทริปศักดิ์สิทธิ์เช็คอินครวัดประเทศกัมพูชาแต่ละช็อตงดงามดูมีมนต์ขลัง นางเอกสาวที่ยิ่งนานวันยิ่งสวยและดูเด็กลงเรื่อยๆเจนี่เทียนโพสุวรรณต้องบอกเธอคือนางเอกที่มีวินัยในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและมีความเคร่งครัดในเรื่องของอาหารการกินผลลัพธ์ที่ได้คือหุ่นเธอนั้นลีนสุดๆและดูมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากๆที่สำคัญไม่ว่าจะแต่งลุคไหนเจนี่คือตัวแม่อีกคนด้านแฟชั่นเอาอยู่ทุกลุคจริงๆล่าสุดเจนี่มากับลุคเท่ๆเสื้อยืดแบบทะมัดทะแมง match กับกางเกงคาโก้สีเขียวผมถูกมัดรวบเบาๆมีหมวกแก๊ปเพิ่มความเท่แบบคูณสองสาวๆด้วยกันเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆเพราะแค่ลุคนี้เจนี่ยังสวยมองเพลินเป็นที่สุด และทริปนี้เจนี่เช็คอินนครวัดเป็นทริปศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเดินทางไปรับพลังใจและรับความข้อมูลในแต่ละสถานที่แต่ละช็อตที่เจนี่พาไปดูและไปไหว้นั้นแลดูมีมนต์ขลังเป็นที่สุด